ดีดี
ไอ้รุ่นอะไรเราแต่ว่าได้ก็ถือว่าตายกว่า โมตลอด เอานะ เอาที่โดน
เสร็จแล้วครับ ก็ได้แล้ว ถือว่าหล่อดีนะหล่อเต็มเลยเนาะไม่มีไอ้ตามดเลยแต่เด็กหล่อ
เรารู้เรื่องหน้าแล้วเนาะ
ของใหม่ฟิตเหลือเกิน ของใหม่ฟิตเหลือเกิน
ดีไหม
ดีดี นี่ไม่มีโยกเยกเลยแล้วคราวเนี้ยอู้